เยอะหูยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย เล่นแบบไม่กลับบ้าน โอ้ดูเดือดเด้งดี700 700โย่หวัดไม่ได้คนเลยนะครับผมวันนี้ผม PPMOS นะ <laughs> กับเกม ROV กับฮีโร่ที่ผมจะเล่นวันนี้คือตามชื่อคลิปคือซาตานนั่นเองครับแต่ก่อนจะเล่นนี่คือขอมาบ่นกันแล้วกันผมอัด มาประมาณ 3-4 ตาละ3 ตาแล้วบอกว่า3 ตานะ คือแบบ มันไม่ได้คลิปที่มันโดนใจผมแบบไม่มีแต่เฮียก็ไม่รู้อะคลิปแรกตาแรกที่ผมอัดนะ แม่งอีกฝ่ายมันออกครับมันเลยแบบรู้สึกไม่ค่อยสมน้ำสมเนื้อแล้วก็ไอ้2ตัวที่ผมตายคือผมแจกนะ ส่วนผมอัดครั้งที่2อะไอ้เชี่ยทีมกูแจกไป8แล้วแบบ มันแจกเกินอะ แล้วกูก็ยืนบนได้เลยนะครับ ตาที่3นะ ไอ้นี่ก็แจกอีกแจกไป13ตัว ดูดิทุกคนรู้ใช่ไหมว่าไอ้13ตัวเนี้ย อีฝ่ายใครผลค่ามึงคิดดูดิ <laughs> มึงล่อไอ้เหี้ยโอเม13ไอ้เหี้ยโอเมล่อ13ตัวไอ้เหี้ยเก็บยีหน้าตัวเดียว คือมันเป็นเกมที่มัน ไม่ค่อยตื่นเต้นสำหรับผมอะผมเลยพยายามอัดใหม่นะอัดตอนนี้กูอัดอั้นละ กูขอเจอทีมที่แบบ ที่สามารถแบกกูได้อะ เพราะกูไม่ได้เก่งไงครับก็ซาตานเองคือผมได้ลองเล่นไปประมาณ4นะ ไม่ใช่400ตา4ตา <laughs> พูดเล่นนะก็เล่นประมาณ10กว่าตานะก็ฝึกบิน ซึ่งปัญหาที่ผมพบกับซาตานอันดับแรกเลยที่ทุกคนเจอกันคือแพ้ตัวซีซี ถ้ามึงเจอซีซีหนักนี่มึงบินไม่ขึ้นอะนะ มึงนี่กูแทบปล่อยเมาส์เลย เฮ้ยมันแยกซาต้ากูไอ้เฮียในตาที่4กูจะเล่นซาต้าไอ้สัตว์ ก่อนที่จะเล่นผมไม่ได้จะบ่นแล้วกันนะใครอยากจะดูคลิปก็กดข้ามเลยนะไปดูตอนเล่นเลยแล้วกันนะผมจะบ่นคือตอนนี้มีกระแสเรื่องดราม่าเรื่องคำว่าเขาเรียกอะไร ที่กระแสทางคุกคามทางเพศอะผมจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้นะมัน จำชื่อไม่ได้ครับมันตัวเอสนำหน้าจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าที่ล่าสุดเมื่อคืนนี้ผมเห็นเขาแชร์กันนะมีแบบพี่เอกโดน พี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์แล้วเนี่ยโดนนะโดนดราม่าแบบคำว่าหอม หอมกูก็ไม่เข้าใจว่าคำว่าหอมมึงไปกระทบ ทางเพศยังไงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แล้วก็มีเพลงอันนั้นเขาเรียกตำปุดเข้าใจไหม เพลงแทนอะ ชื่อแทนอยู่ในคาเฟ่อะไรนั่นแหละเขาเรียกตำปุดปุดโดนหน้ามาอีกบอกว่า อะไรทางเพศกูกับทางเพศนี่แหละมึงทางเพศยังไงวะมึงแปลเนื้อเพลงได้แล้วเหรอ กูจะไม่เข้าใจเห็นว่ามันจะคุกคามทางเพศเลยไอ้เหี้ย ผมบ่นเลยแบบกูไม่ได้เข้าข้างคือแบบมันเกินไปคนไทยบางทีมันก็เกินไป เฮ้ยกูลืมกูต้องออกของโลบไอสัตว์กูมาคุย กูลืมมัวแต่นั้นนะ ไอ้เหี้ย จะออกร้านแล้วก็จะออกเปิดแมปดีวะ จริงๆเราไม่ควรโดดนะรู้ครับเดี๋ยวนี้ไอเทมชิ้นนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองออกชิ้นนี้เล่นดูนี่ครับ เพราะมันรีเลือด 4% ต่อวิคือเยอะมากครับผมนะคือแบบมึงไม่ต้องกลับบ้านอะ เดี๋ยวผมจะลองออกชิ้นต่อไปจากรองเท้านะเดี๋ยวเราลองดูเราลองใช้ดู ถือว่าเป็นการรีวิวไอเทมแล้วกัน MVP ไปเลย2ตัวที่ผมตายผม ไม่มีสมาธินะยอมรับแล้วว่า <laughs> กูแจกให้กูตายไป2ตัวเชีย โอ้ยเชฟฟินิกมันรีบจบไปนะ ถ้าผมได้ไอเทมสร้อย เฮียจำชื่อไม่ได้ครับสร้อยนั้นแล้วผมจะลองแบบเล่นแบบไม่กลับบ้าน ออกแล้วไม่กลับบ้านเลยได้คอนเทนต์แล้วกู ส่วนซาต้าไว้ก่อนแล้วกัน ออก what the fuck ออก มึงออกซาต้ามึงออก ออกเฉย ฮะ เป็นไปได้นี่เกิดถ้าเล่นดีๆนะคนครับมึงออกทอยอันแรกเลยครับ มีคนเฮ้ยไม่ออกทอยแล้วออกรองเท้าเสร็จออกทอยแม่ง ลองมายืนวัดกันดิเฮ้ย กูรูนแทงไอ้เหี้ยนะเว้ย รูแทงไอ้เหี้ยฝั่งนู้นแล้วเอาฟาร์มมา2ครับ ฟิวฟิว ฟิวฟิวฟิว ฟิวฟิวฟิว ฟิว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  ฟิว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  X เฮ้ยไม่มี skill นะ execute ไม่ได้นะคนครับ มันกลับบ้านเหรอวะ โอเคมันกลับบ้านนะ เฮ้ยฝั่งนู้นก็มีซาต้าเหมือนกันครับตัวมีข้างๆคล้ายๆเลยนะ แต่ผมขอกลับบ้านก่อนครับ จนกว่าจะได้สร้อยผมจะนะครับเฮ้ย first blood ใครได้ใครได้ใครได้ first blood เราได้โอเค วิ่งต่อ กูจะไม่กลับบ้านเลยกูได้แล้วโอเคครับ ต่อเลยครับ ชิ้นนี้เลยครับ จริงๆอันนี้คนออกแบบหลังๆหน่อยนะเพราะว่ามัน ต้องใช้กับเลือดได้เยอะนะแต่ว่าเราจะออกก่อนครับ ทำไมอะกูอยากออกก่อนอะ ฟิว ฟิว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  Execute ไปเลย หนีไปซิล มึงปามีดทางห่างยังห่วงพอมึงอะ ฟิว double kill วิ่งก่อน กลับก่อน อะไรวะ ยังไม่ได้อัพ ulti เอาครับครับครับพี่ ครับครับผมรู้แล้วครับ จนกว่าไอเทมจะมากูจะกลับบ้านก่อน <laughs> เอ้า เวลยังไม่สี่นะพี่แม็กครับ พี่แม็กจ๋า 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 solo queue ไปนะ buff แดง buff แดง buff แดงครับ buff แดง ฟิววิ่ง สบายสบาย สบายสบาย ไปไหนเล่าต่อดิ กูจะเอาไม่รู้กูไม่ให้กูหวงกู execute เลยกูไม่ให้ หวงคิว หวงคิว ป่า ฟิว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 ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ปิ้ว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  แมวอะไรกูอยู่นี่ ว่าไงเรียกกูไหมวะอย่างเงี้ย ไม่ผมทำไมดอกอย่างเงี้ย ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยสวัสดีแม็ก เจอกันอีกแล้วนะ หนีหนีเดี๋ยวมันเห็นมันเห็นมันเห็น มาแล้วโอเคผมจะไม่กลับบ้านแล้วคนครับ คิดทำไมกันเวทเลยกู วิ่งก่อนครับ เพราะเราไม่ใช้มานา เคลียร์กลางต่อ ที่อยากแจมไว้สัตว์เด้ กูอยากแจมว่ะ ต่อดิ ต่อดิ ต่อดิโถ่เอ้ย กลับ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  เราจะไม่กลับบ้านครับเลือด400ดูเลือดเด้ง400 <laughs> ไม่ต้องกลับบ้านนะ 4% เยอะนะครับผมนะ เราจะไม่กลับบ้านครับ ยังเล่นไม่ชินอ๋อโอเคโอเค ปิ้ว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  ข้อดีคือเราแบบไม่ต้องแบบมัวกลับบ้านบ่อยๆนะเราก็วิ่งไปเติมไฟให้เพื่อนครับ ไปทำอะไรได้หลายๆอย่างนะ ครับผมวิ่งไปต่อนะ เฮียซาต้าเฮียซาต้ามา เดี๋ยวรอกันเวทถ้ามีกันเวทนี่คือผม เอาเรื่องเลยล่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพูดไปงั้นแหละไม่เอาหรอก มีไปดิ เอาดิ มาดิ มาดิ ฟิว ฮันนี่ เลือดแดงเลยกูแดงแล้ว ไอ้เหี้ยมันไปสุดเลยวะเดี๋ยวนะ ไปเยอะละสู้มันไปละ ผมไม่ไปผมไม่ไป พอเพื่อนไปเยอะแล้วครับถ้าเกิดเราไปสุดไปก็หมดเกินเดี๋ยว เพราะว่ามันไม่คุ้มค่ากัน ผมจะไม่กลับบ้านครับออกแล้วไม่กลับบ้านเลยชิ้นนี้ เฮ้ยทำไมมันนิ่งๆวะนิ่งๆนี่น่าสนใจเนี่ย มึงนิ่งงี้คือมึงหลุดปะมึงฟรีกูเลยเนี่ย เฮ้ยมึงหลุดใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหลุดมันหลุด มันหลุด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  กูจะไอ้เย้ยกูมันได้ซะเลย มันหลุดครับทุกคนมันหลุดนะ ไม่กลับบ้านไม่กลับบ้าน เราจะไม่กลับบ้านทดสอบกับการตีป้อมแม่งเลยปะใส่ป้อมเลย ตีป้อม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 เฮ้ยมาแล้ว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  ตีนะให้ป้อมกูตีทีนึงอะ ผมจะดูศักยภาพของการเด้งเลือดนะ ตีดิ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  โอเคครับ มาดิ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  มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิ เด้ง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 เรื่อย เด้งเรื่อยเด้งเรื่อยไม้หนึ่งชิ้น ต่อด้วยชิ้นนี้ การเวทรัว ฟ้าบโบบะโบบะโบบะเอ็กซ์ซีคูไปก่อนเพราะหิวมากแต่ว่าไม่ได้ครับ ไม่กลับเพราะผมไม่กลับบ้านอยู่แล้วนะ อะไรมึงเลงซุปแมนกูเหรอเฮ้ยซุปโอ้โห อย่างลึกไอ้เหี้ย ข้างล่าง เด้ง500 500 500ครับ ไม่กลับนะ สบายสบายสบายไปครับ ฟิว โอ้ย เลย เดี๋ยวไปดันก่อนเดี๋ยวไปดันก่อน เราเน้นไปป้องกันนะผมนะผมจะไม่ออกของโจมตีแล้วกัน เพราะว่าเราก็มี damage พออยู่แล้ว ไม่กลับบ้านครับผมจะไม่กลับบ้านนะ เพราะว่าต้องมีคนมาตรงเนี้ย มีคนวิ่งไหม ไม่มีเหรอ เฮ้ยเราเข้าโชว์เลยครับ ให้ป้อมตีโชว์เลย โอเคครับครึ่งหลอดโอเคครับมาดูศักยภาพของการเด้งเลือดดูนะ รอ600 600 500ครับ600 500 600 500 <laughs> ทุกวินาทีนะไปดู โคตรเยอะเลย มันต้องกลับบ้าน บ้านช่องไม่กลับ บ้านช่องไม่กลับบ้านช่องไม่กลับ นั่นแน่ นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ของกูอย่ายุ่ง ไอ้ซูเปอร์แมนอย่าไอ้สัตว์จะมาล้าช็อตกู no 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 ของกูไอ้สัตว์
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
สบายสบาย
Your team has destroyed a tower. Has been defeated.
ผมว่าเรา โจมตีล้วนดีกว่าทุกคนครับ อันนี้นะยืนที่มันตี อย่าของกู มันลานกูอยู่ เราเข้าไปโชว์เลยครับเข้าไปโชว์ว่าเราโหดมาก ไม่ต้องกลัวป้อมครับเดี๋ยวเลือดเราก็เด้งนะ อีกฝั่งไม่พอเอาตัดเลือดด้วยครับผม ผมจะวิ่งเข้าไปโชว์เลยวิ่งเข้าไปโชว์เลยเป็นไงวิ่งก็โชว์วิ่งก็โชว์เลยอะ ผมจะวิ่งโชว์ผมจะวิ่งรอบตอนนี้ไปฟิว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 เพื่อนบวกกันกูเล่นที่อะไรเนี่ย <laughs> ฟิวฟิว ถอยถอยเฮ้ยไม่รีบไม่รีบ เราสนุกเลย เพื่อนบวกกันกูมาเล่นที่อะไรเนี่ย โอเคโอเค เดี๋ยวเพื่อนมาแย่เพื่อนมาแย่แล้ว ตายหาจะหมดแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยเหี้ยมาทะลึงไอ้สัตว์ ปิ้ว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  ฮัลโหล เดี๋ยวมาโชว์ให้พวกคนเห็นไม้ใช่ไหม เฮ้ยผมค้างนึงผมจะวิ่งรอบตัวมันสู้ <laughs> no ขอโทษ ขอโทษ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  แป๊บนึงไอ้เหี้ยมันเยอะเกินครับ <laughs> Execute ไอ้เหี้ยมันกิ้งพอดีวาย ได้ได้ได้ ไม่กลับบ้านกูไม่กลับบ้าน ผมว่าผมจะไม่กลับบ้านครับแล้วกูจะไม่ตายด้วยนี่กูไม่ออกก่อเกิดด้วยใช่ไหมเพราะมันใจว่ากูจะไม่ตาย ทำไมกูวิ่งโชว์เลยเนี่ยทำไมอะทำไมกูไม่ตีด้วยทำไมโดดหนึ่งทีทำไมอะ ทำไมอะ กูวิ่งล้อเลยเนี่ยกูวิ่งใส่ป้อมเลยเนี่ยขอโทษเฟนิกมา <laughs> เข้ามายืนเด้งเลือดกันแบบ700 700 700 700 600ว้าว ว้าว ว้าว ว้าวโหสบายมากกูถึกมาก เยอะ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 ไปเยอะไป เยอะกูยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย เล่นแบบไม่กลับบ้าน โอ้ดูเดือดเด้งดี700 700ฮะ อะไรวะ ฟิว ไม่กลับบ้านเล่นแบบไม่กลับบ้านกูฆ่า10ตัวกูฆ่าเยอะกว่า <laughs> กูฆ่าเยอะสุดเลยเฮ้ย เราเล่นมากเกินไปเราอาจจะตายก็ได้นะ ฟิว มาเอา dark ดีกว่าปะ ไปละช่วยกูตีก่อน เราไม่ออก damage นะมันจะเบาๆนิดนึง เราเน้นแบบ ปั่นป่วน อย่าแย่งไอสัตว์ไอ้เหี้ยไวกูสุดเตะแล้วมึงอะ ไอ้เหี้ยกูเตะแล้วกูจะไม่ช่วยมึงไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เฮ้ย ปล่อยแม่งในป่าอะไรเหี้ย เชี่ยวันร้านผมเว้ย ผมจะไม่กลับบ้าน เข้าไปเลยไปกลัวนี่ผมเปิดให้เลยเนี่ยป้อมเปิมเฮียนไม่กลัวนั้น ป้อมแรงเหรอแรงเหรอ แรงแล้วไงอะ แล้วไงอะ ถอยถอยถอยเด้งเด่นเด้งเลือดโชว์เด้งเลือดโชว์ รอครับรอเลือดก่อน เราโดนตัดเลือดเปล่าวะ มาแล้ว800แล้ว800แล้ว มัวแต่เล่นมากู อะไร หิวเหรอไม่มีตัดเลือดวะ ซุปแมนช่วยดิ ซุปแมนอยู่ไหนวะซุป กลับละ เฮ้ยป๊อปแตกมา ฮันนี่ เราจะไม่กลับบ้านครับโชว์700 700แล้วมาแล้ว สบายสบายไป ไอ้เชี่ยไม่ออกตัดเลือดมึงบ้าป่ะเนี่ยออกตัดเลือดไอ้เชี่ยมึงเจอไปหน้ามึงไม่ออกตัดเลือดมึงบ้าป่ะเนี่ย ตีไปไม่ตายครับ ซิลกูนิ่งไปแล้ว เพียงเปิดแมปแล้ว เฮ้ย วิ่งมาหากูวิ่งมาหากูโอเคครับวิ่งไปป้อมไม่ได้ โอเคเข้าไปในป้อมแล้ว มึงบ้าอะไรมึงคึกอะไรเนี่ย เชี่ยแม็กมึงหิวเหี้ยอะไรวะ ฟิว กูลาดมากไอ้เหี้ยมึงยิงลาดกูเหี้ยไว ให้เห็นว่ากูตีอ่ะกูเห็นว่ามึงตีอ่ะมาดิมาดิ อ้าวมีคนแหลมของกูไอสัตว์ชื่อมึงรัดกูอยู่ อุ้ยอุ้ย ไม่ได้ยก ไม่นะ ถอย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  ถอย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  ไม่ไงบอกแล้วผมจะไม่กลับบ้าน ด้วยความสัตย์จริง ไม่โกหกอยู่แล้ว เป็นไงสร้อยแดงเลือด <laughs> โอ้โห MVP แบบไม่ต้องให้ระบบในการประมวลผลนะ ดูด้วยสายตาก็รู้ เชียร์ลัดลูกรัดกูนะลูกรัดกูนะ โอ้โห11ตัวครับค่าเยอะสุดในทีมนะ กูใส่ execute กูแต่ซาต้ามันมาออกตอนหลังจริงๆมันควรออกแต่แรกเลยนะ เจอเนี่ย โอเคครับเจอกันคลิปหน้าแล้วกันบาย บาย บาย
แรง